Bikini News.
This love's worth waiting for. Counting all the days you're gone. I'm missing your touch, waiting for your.
สวัสดีค่ะ ฟอร์ฟิล์มค่ะ พบกับฟิล์มในรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะ คุณผู้ชมคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่า ปัจจุบันช่องทางการซื้อขายสินค้าทางตลาดออนไลน์ ได้รับความนิยมอย่างมากที่สุดในยุคสมัยนี้เลยค่ะ เพราะว่าเพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต หรือว่าบัตรเครดิตนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะซื้อสิ่งต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ ไม่ต้องอาบน้ำแต่งตัวเดินทางออกไปข้างนอกนะคะ และด้วยเหตุนี้เลยค่ะวอลโว่ค่ะ ผู้ผลิตรถชื่อดังจากสวีเดนนะคะ จึงได้เปิดขายรถทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามรายละเอียดด้วยกันพร้อมกับฟิล์มเลยค่ะ
หนึ่งในกลยุทธ์การทำตลาดรูปแบบใหม่ของค่ายรถจากสวีเดนก็คือการเปิดให้ลูกค้าได้สั่งซื้อรถวอลโว่ได้โดยตรงผ่านทางอินเทอร์เน็ต ควบคู่กับการขายผ่านผู้แทนจำหน่าย โดยทางอแลงวิเซอร์ผู้อำนวยการฝ่ายขายของวอลโว่ค่ะ ได้เปิดเผยว่าพวกเขายังคงต้องพึ่งพาผู้แทนจำหน่ายในการส่งมอบรถที่ถูกสั่งซื้อออนไลน์ให้ลูกค้าค่ะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ วอลโว่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการเปิดให้ลูกค้าสั่งซื้อ Volvo XC90 Special Edition ออนไลน์ โดยสามารถขายหมดทั้ง 1,927 คัน ได้ภายในเวลาเพียง 47 ชั่วโมงเท่านั้น ถือเป็นจำนวนที่มากเกินคาดในระยะเวลาเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับการขายรถยนต์ทางออนไลน์ นอกจากนั้นนะคะ วอลโว่ยังเตรียมการปรับลดการเข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์ระดับโลกลงอีกด้วย โดยจะเหลือเพียง 3 งานใหญ่ใน 3 ทวีปอย่างเซี่ยงไฮ้แอนด์ปักกิ่งออโต้โชว์ในประเทศจีน เจนีวามอเตอร์โชว์ที่สวิตเซอร์แลนด์ และดีทรอยต์ออโต้โชว์บนแผ่นดินของสหรัฐอเมริกาค่ะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากนี้ค่ะ วอลโว่จะลดการออกงานมอเตอร์โชว์ระดับโลกลงนะคะ และก็ยังมีโครงการจัดงานแสดงยานยนต์ของตัวเองค่ะ เพื่ออวดโฉมรถใหม่นะคะ แผนการตลาดของวอลโว่ครั้งนี้ค่ะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ ต้องรอชมกันต่อไปค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ หมดเวลาของฟิล์มลงแล้วค่ะ เสียใจจังเลยนะคะ พบกับฟอร์ฟิล์มได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ในรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะ แต่ก่อนที่จะจากลากันไปนะคะฟอร์ฟิล์มขอขอบคุณนะคะ ชุดสวยๆ แบบนี้เลย จากวีเลิศค่ะ แล้วก็สถานที่ที่ดีๆ แบบนี้นะคะ จาก PP Super View ค่ะ วันนี้จากลากันไปแล้วนะคะ คิดถึงค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ สวัสดีค่ะ
Come fly with me to ecstasy. Let's fly. Feeling, believing, dreaming, dreaming.